มาหรือเปล่านะครับผมเรียบร้อยนะครับผมโบนัส respin เข้านะครับมาดูกันว่าผมจะได้กำไรหรือเปล่านะครับถ้าตัว Y เข้ามาเต็มโอ้โห นะครับ ลุ้นตัว Y นะฮะ ได้กันเท่าไหร่นี่นะครับผม mega win เข้าไปดินะครับ400แล้วนะครับผมจะ500แล้วนะครับ500 บาทนะครับผม super mega win ก็มาว่ะนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่หน้าเกมนะครับ Fortune Mouse นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะสูงสุดอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูอัตราการจ่ายก่อนนะครับนะเกมนี้นะครับผมจะเป็นเกมค่าย PG นั่นเองนะครับผมหากใครที่เคยเล่นแล้วนะครับผมก็น่าจะผ่าน 6,000 ตามมาแล้วแหละนะครับนะนี่เลยนะครับรายในการจ่ายมีแค่ 5 รายเท่านั้นนะครับ เกมนี้นะครับผมจะไม่มีโบนัส free spin นะครับนะมีแต่โบนัส re spin นะเพื่อนๆ ไปครับผม มาวันนี้มีงบอยู่แค่300กว่าบาทนะครับ นะไปที่ bet 10 บาทเลยแล้วกันนะครับมาดูว่าผมจะได้กำไรหรือเปล่านะครับหากเพื่อนๆนะครับผมที่ดูแล้วนะครับผมสนใจอยากจะเล่นตามนะครับผมก็คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผม
Okay.
นั่นแหละนะครับผมสะสมตัววายไปก่อนนะครับผม big win เข้ามานะครับผมสวยๆนะครับ260 บาทนะครับผม โอ้โห bet 10 บาทนะเพื่อนๆนะครับก็ได้อยู่นะครับผมก็ถือว่าดีอยู่นะฮะ ไปต่อนะครับ นั่นแหละนะครับผม30ไปครับผมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆมาหรือเปล่านะครับผมเรียบร้อยนะครับผมโบนัส re spin เข้านะครับ มาดูกันว่าผมจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ ถ้าตัว Y เข้ามาเต็มโอ้โห นะครับ ลุ้นตัว Y นะฮะ ได้กันเท่าไหร่นี่นะครับผม mega win เข้าไปดินะครับ400แล้วนะครับผมจะ500แล้วนะครับ500 บาทนะครับผม super mega win ก็มาว่ะนะครับนะหากเพื่อนๆนะครับผมที่ดูแล้วสนใจอยากจะเล่นตามนะครับผมลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับ นะสมัครฟรีนะครับผมไม่ต้องเสียเงินในการเข้าเล่นในไม่ต้องเสียเงินในการสมัครเลยนะครับแต่ว่าต้องเสียเงินเข้าเล่นนะครับเพื่อนๆต้องโอนเงินเข้ามาเป็นทุนของเพื่อนๆเองนะครับแต่ว่า
Okay.
user นะครับผมเพื่อนๆก็สมัครฟรีนะครับไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับ มาเดี๋ยวไปที่ bet 25 บาทแล้วกันนะครับ มาครับตอนนี้ก็มีกำไรแล้วแหละนะครับผมแต่ว่าขอเล่นต่อไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับนะ ไปต่อนะฮะ ไปกันต่อนั่นแหละ มาเปล่า มาหรือเปล่านะครับ มาครับผมมา นั่นแหละครับผมสะสมตัววายไปก่อนนะครับเรียบร้อยนะครับ big win เข้ามาอีกแล้วนะเพื่อนๆ500 บาทนะครับผม สวยๆครับสวยๆนะครับนะถือว่าเด็ดถือว่าเด็ดนะครับจัดว่าเด็ดนะครับผมจัดว่าเด็ดนะครับเกมนี้ ไปต่อนะครับผมเอาเป็น20 บาทแล้วกันนะครับลดลงมา นั่นแหละมาครับโบนัส respin นะครับผมหลอกไป1ทีนะครับเอาหลอกไปอีก2ทีนะครับผม ยังนะครับผม ยังไม่สำนึกนะฮะ ไปต่อนะฮะ ถามว่าผมเลิกได้ไหมนะครับเลิกได้แล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็มีกำไรแล้วแหละนะครับแต่ว่าขอเล่นไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับนะ มาได้หรือเปล่าได้20 บาทนะครับ ไปอีกเรื่อยๆนะฮะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ นะฮะแหละ ไปอีกนะฮะ ไปครับผม20ไปครับ12 บาทไป ค่อยๆไปแล้วกันนะครับผมไม่รีบนะครับไม่รีบนะฮะ ได้อยู่นะครับผมเท่าไหร่เนี่ย240 บาทนะครับ นี่นะฮะ ไปต่ออีกนะฮะ กดไปยับยับครับผมกดไปยาวๆนะครับเพื่อนๆหากใครนะครับผมที่ดูแล้วชอบนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆผมด้วยละกันนะครับหากใครนะครับผมที่มีเกมดีๆนะครับมาแนะนำผมนะครับก็อยากให้ผมไปรีวิวเกมอะไรนะครับผมคอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาบอกผมได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆอยากจะโอ้โหมาอีกแล้วนะครับผม500โอ้โห400 บาทนะครับ ได้อยู่ได้อยู่นะครับ มา โอเคไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับ อ่ะไปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ นะครับหลายใจเกินนะครับ มาเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็ไม่เลิกนะฮะ ไม่เลิกดีกว่านะครับผม ขออีกสักนิดนะครับเผื่อจะได้กำไรเยอะขึ้นนะครับผม ไปต่อไปต่อ นั่นแหละครับผมสวยๆครับเรียบร้อยนะครับผม ว้าวนะฮะได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับผม ต่ำๆมี800อ่ะ820 บาทนะครับผม โอ้โหนี่ครับ mega win ไปดินะฮะ นะครับผมโอเคตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วแหละไม่ขอเล่นต่อแล้วเนาะนะครับหากใครที่อยากเล่นก็คลิกลิงก์เข้าไปสมัครกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย